สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หารถดีๆวันนี้นะครับ พี่หลามกับน้องศิลป์จาก
ครับ
Car Addict นะครับ
ครับ
เราอยู่กับรถ
MINI
มินิ
John Cooper Works จี
จอห์น
พี ท
โอ้โห
ู
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
โอ้ชื่ออย่างยาว
เรียกว่า เรียกว่ารถคันนี้นะครับไม่ธรรมดาถึงสองชั้น
ครับ
คือปกติมินิโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมเดียวกับคุณเสมอผมคันเหลือง
อาร์ ห้าสิบหก
อาร์ ห้าสิบหก ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เป็น Mini Cooper S
ครับ
เฉยๆ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาที่หนึ่งคือ
ครับ
มินิ อาร์ ห้าสิบหก Cooper S John Cooper Works
จอห์น อ่า John Cooper Works
อันนี้ก็จะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อ่า
แต่คันนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีก
อ่า
มันคือ John Cooper Works จีพีทู
จีพีทู
โอ้โห
มันคือ อาร์ ห้าหก ที่อยู่ชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหาร
คือถ้าท็อปสุดเนี่ยนะฮะ อาร์ ห้าสิบหก เนี่ยออกปีแรก สองพันเจ็ด
ครับ
ขายในบ้านเราในประเทศไทย
ครับ
คุณเสมิร์ฟนี่ปีแรกเลย สองพันเจ็ด
ใช่ ใช่ครับ
คันนี้ปี สองพันสิบสาม
สองพันสิบสาม
คือเวลามินิทำเนี่ยนะฮะเขาจะทำรุ่น
ครับ
Cooper S ปกติที่เป็นโฉมโมเดลของเขาก่อน
อ่า อ่า ลินลินออกมาก่อน
อ่าขายไปก่อนสักประมาณ สามสี่ ปี
อ่า
พอ สามสี่ ปีปุ๊บเขาจะออกรุ่นพิเศษเป็น John Cooper Works
อ่าใส่ชุดจอนมา
ใส่ชุดแต่งจอนมา
อ่า ครับ
เพิ่มแรงม้าเข้าไปเครื่องเดิมนะเพิ่มแรงม้าเข้าไปเพิ่มเข้าไปสักประมาณ
อ่า
step หนึ่งอะประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัว
ครับ
อย่าง อาร์ ห้าสิบหก ทั่วๆไปก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอเป็น John Cooper Works อาร์ ห้าสิบหก ก็ใส่เข้าไปเป็น สองร้อยสิบแปด แรงม้า
อ่า
พร้อมชุดแต่งรอบคัน
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อ่าพละกำลังเยอะขึ้น แล้วก็
ก็เยอะขึ้นละ
มีเปลี่ยนเครื่อง ตอนหลังมีเปลี่ยนเครื่อง
พอปี สองพันสิบสาม ก่อนจะสิ้นสุดยุคของ อาร์ ห้าสิบหก
ครับ
เขาจะออกตัวสุดท้ายมา
ครับ
เรียกว่า จี พี
อ่า
รหัสจี พี เนี่ยโอ้โห จี พี หนึ่ง เนี่ย
ครับ
สมัย อาร์ ห้าสิบสาม
อาร์ ห้าสิบสาม ใช
อาร์ห้าสิบสาม
่
นี่ทุกคนรู้ดีว่าพอเป็นมินิรหัส จี พี ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนรถแข่งเลย
เหมือนรถเอาลง track เลยอะขับเลี้ยวเข้า
จอห์น
track ได้เลย
John Cooper Works ว่าแรงแล้ว
ครับ
จี พี แรงขึ้นไปอีกประมาณ สี่สิบห้าสิบ แรงม้า
อ่า
คันนี้ครับนี่คือ
ครับ
มินิ อาร์ ห้าสิบหก Cooper S John Cooper Works จีพีทู
Cooper Works จีพี Gen สองอ่ะ
แท้ๆ
ใช่
ถูกอัปเกรดจากเครื่อง เอ็น สิบสี่ สองร้อยสิบแปด แรงม้าถอดออกเลย
ครับ ครับ
ใส่ เอ็น สิบแปด
เอ สิบแปด คือจะเป็นเครื่องที่อยู่ใน MINI อาร์ ห้าหก ที่เป็นแบบ minor change แล้ว
Minor Change
ใช่
เอ็น สิบแปด ใส่เข้ามาปั๊บ อัปเกรดแรงม้าเป็นแบบฉบับของ จี พี ทู
ครับ
ได้แรงม้าถึง สองร้อยแปดสิบสอง แรงม้า
โอ้
แรงม้ายังไม่เท่าไหร่ยังไม่ข้ามสามร้อย
ครับ ครับ
แต่แรงบิดครับ
เท่าไหร่ครับพี่หลาม
ห้าร้อยยี่สิบแปดนิวตันเมตร
โอ้โหดมาก
รถไฟฟ้าที่รถ อี วี ที่ว่าแน่ๆระวังโดน
ครับ อ่า คันนี้นะ ถ้าต้องไปสนามแข่งไป track day กับเพื่อนนะซื้อไปเปลี่ยนยางลง
ฮะ
track ได้เลย
ลงได้เลยเพราะเป็นเพราะเป็นรถเกียร์ธรรมดาด้วย
พร้อมลุย เกียร์ธรรมดาหก speed ครับ
แรงระดับนี้นะครับใส่เกียร์ออโต้มาไม่ได้แล้ว
อ่า โอ้ลูดฮะ ลูดเสียหมดฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นมินิที่ rare item มากๆคนคนที่เล่นมินิ
อ่าแล้ว
คนที่ชื่นชอบ Cooper Works คนที่ชื่นชอบ จี พี
ครับ
คุณจะรู้ดีว่าอันเนี้ยคือ rare item มันไม่ใช่ rare item ในประเทศไทยอย่างเดียว
ครับ
มัน rare item ในระดับโลก
เห็นเขาบอกว่าทั่วโลกเนี่ยผลิตแค่ สองพัน คัน
มินิทำ จี พี ทู คันนี้นะครับแค่ สองพัน คันทั้งโลก
อ่า ครับ
ประเทศไทยผมว่ามีหลักสิบ ไม่ถึงสามสิบ
ผมว่าประชากรหลักสิบ ใช่ใช่
ไม่ถึง สามสิบ เพราะว่ารถคันนี้ซื้อศูนย์มิเลเนียมนะครับ
อ่า เป็นรถศูนย์มิเลเนียมด้วย
ออกศูนย์มิเลเนียมปี
อ่า
สองพันสิบสาม ผมเชื่อว่าปีนั้นมิเลเนียมน่าจะเอามาไม่เกิน
โอ้
สิบห้าถึงยี่สิบ คัน
ผมว่ามาไม่เยอะ
ไม่เยอะ
แล้วจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าความพิเศษอย่างหนึ่งที่
ครับ ครับ
จี พี เนี่ยมีคือมันเป็นรถที่รันตัวเลขครับ
อ่า เอ้ย
หนึ่งเดียว ถ้าตัวเลขนี้คือหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยมีอยู่คันเดียว
ฮะ มี run number ด้วย
อ่า ข้างๆครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ
นี่บนหลังคาดูเลยดูเลย
ใช่ใช่มาดูเลยฮะ
ดูเลยดูเลย
อ่า
สองพัน คันทั่วโลกใช่ไหม
ครับ
คันนี้เป็นคันที่
หกร้อยเก้าสิบหก
นี่มีเลขหกเก้าหกอยู่ตรงนี้เลย
ใครที่ชอบเลข หกเก้าเก้าหก รถคันนี้เป็นของคุณครับ
<laughs> ผมจะบอกให้นะซื้อคันนี้ไปนะแล้วไปจองทะเบียนสามตัวหกเก้าหก
หกเก้าหก โอ้โห
สวยๆเลยมาใส่
ตรง ตรงเลขรถ
ปิ๊งปิ๊งเลย
อ่า
สองพันสิบสามที่รถคันนี้ออกมา
ครับ
ตอนนั้นราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
เห็นว่ามีสี่ล้านไหมครับ
สี่ล้านครับนะฮะนี่คือมินิรุ่นพิเศษจริงๆเพราะฉะนั้นราคามันพิเศษมากๆนะครับมาวันนี้มาขายมาประกาศขายในช่วงหารถดีๆ
ครับ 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 ครับผม
นะฮะนี่รถเพื่อนผมเอง
อ่า
<laughs> นะฮะอ่ะราคาขายเท่าไหร่ครับ
ครับคันนี้ครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทครับ
โอ้โห
อ่า
ล้านกว่าๆกับรถเกือบสามร้อยม้าแท้จากโรงงานเกียร์หกสปีดช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาสำหรับการลงสนามโดยเฉพาะนะครับรถคันนี้มินิปกติ
โอ้โห ครับ
firm อยู่แล้ว
อ่า
คันนี้ firm ยิ่งกว่า
firm ขึ้นไปอีก
น่าจะ spot ตัวถังมาเต็มเหนียว
<laughs>
นะฮะคันนี้ firm ยิ่งกว่านะฮะเอาพาดูรอบคัน
มาครับ
พาดูรอบคันครับนี่เริ่มต้นจากด้านหน้าเลย
อ่า ไฟหน้าเป็นไบซีนอนแล้ว
นี่นะฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นทรงเดียวกันกับ อาร์ ห้าสิบหก แต่ว่าเป็นไบซีนอน
จริงๆตัว อาร์ ห้าหก เนี่ย เวลาคนที่เขาเล่นเนี่ย
อ่า
เขาจะเล่นพวกตัวเครื่องที่เป็น
ครับ
เอ็น สิบแปด
อ่า
แต่จะเป็นเครื่องที่มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับตัว Engine เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เอ้ยแต่ เอ็น สิบสี่ ผมใช้มันก็สนุกดีนะ
อันนั้นก็สนุกครับแต่ว่าลำนั้นอ่ะพี่แก้ปัญหาไปหมดแล้ว
ก็ดีอยู่ อ๋อ่นะฮะ
ใช แต่เวลาคนหาส่วนมากก็จะหาเนี่ยแหละ เอ็น สิบแปด
ใช่ใช่นะฮะ
แล้วก็
คันนี้นะฮะเท่าที่เราดู
ครับ
สีเขาเนี่ยเขาเรียกว่าสี Racing Grey
ครับพี่หลาม
สี Racing Grey สินตรวจความหนารอบคันยัง
อันเนี้ยยังไม่ได้วัดแต่ดูด้วยสายตาเนี่ย
ฮะ
ก็ยังดูสภาพเดิมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะวัดให้อีกทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าถ้าเราเจอตรงไหนที่มันหนา
ครับ
เดี๋ยวเราจะถ่าย insert ชิ้นนั้นแล้วก็ขึ้นตัวเลขให้ดู
ครับ ครับ
อ่าพอดียังไม่ได้ตรวจรถมาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งขับมาจอดเลย
โอ้รถมาแบบเนี่ยอุ่นๆเลยฝากระโปรงเนี่ย
อ่า ฝากระโปรงยังอุ่นอยู่เลยสติ๊กเกอร์ จี พี ทู แท้
ครับ
ออกจะซิดๆนิดนึงแต่เจ้าของอ่ะเขาไม่อยากแกะออก
ใช่
เขาอยากคงความเดิมมาไว้
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ต้องตามสภาพ
ใช่ใช่จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้าแบบไม่ซีเรียสมากนะซื้อไปก็ไปหาร้านติ๊กเกอร์ติดทับก็ได้หรือจะเบิกชิ้นนี้ใหม่ก็ได้
ทำอะไรไม่ได้ เบิกใหม่ ฮะ แต่แต่ผมบอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าเบิกครับ
ใช่
ชิ้นนี้ผมจะบอกเลยเป็นหมื่น
ผมว่าหลักหมื่น
สติกเกอร์แผ่นนี้เป็นหมื่น
ผมว่าหลักหมื่นผมว่าหมื่น
นะฮะ จี พี แท้ด้วยนะฮะสกู๊ปนี้ได้ใช้นะเพราะว่าอินเตอร์อยู่ด้านบนนี่เลย
ครับ อ่า เข้าไปเต็มเต็มแล้วก็เนี่ยฮะยังเป็นหน้าตาของกันชนจรก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ
นะฮะ อ่า กันชนจรเขาจะใช้ชุดชุดแต่งกันชนจรแต่มีเสริมเข้ามา
ครับ ไอตัวเนี้ยคือ
พอเป็น จีพี
จีพี
อ่า จี พี จะมีช่อง
สกู๊ปดักลมเข้าไป
ดักลมสีแดงเข้ามานะแล้วมีโลโก้
อ่า
John Cooper Works
เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นสีเดิมนะฮะดูจากหินเหินมาลงแมลงเนี่ยเข้าไปเต็มช่องเลยฮะ
นะฮะ ฮะ อุ้ยนี่ลิ้นหน้าจอนแท้
ใช่แล้วก็ยังเป็น
แบบเดิมๆเลยนะ
texture ด้านอยู่เลยนะ
อุ้ยอันนี้อันนี้ดีดีกว่าของคุณเสมออีก
<laughs>
ของคุณเสมอนี่โป๊แล้วโป๊อีกจนมันแวบไปหมดเลย
ล่าล่าสุดพี่เขา
ฮะ
ยกชิ้นใหม่แล้วฮะ
เปลี่ยนใหม่แล้วฮะโอ้โห
เปลี่ยนแล้วฮะโยนทิ้งฮะ
คนที่ซื้อคุณเสมอต่อจากผมไปเนี่ยตอนนี้นะฮะรถสวยกว่าเดิมอีกสวยกว่าตอนอยู่กับผมอีก
เขาเรียกว่ามีเงินแล้วก็เทลงไปฮะ
พี่ครับเอาไปเก็บเป็นคอลเลคชันอีกสักคันไหมฮะ
จอดไว้คู่คุณเสมอครับ
<laughs> อันนี้เอาไว้แบบว่าเสาร์อาทิตย์วิ่งไปสนาม
อ่าไปพีระไปแก่งกระจานอ่า
ไป track day
หรือจะเทรลเลอร์ไปบุรีรัมย์ก็ได้ฮะ
ใช่นะฮะ
ยาวไป
อ่ะด้านหน้าบนมาบนมาครับ
ครับ
ลายล้อจะเป็นลายล้อของตัว จีพีทู
จีพี ครับผมขอบสิบเจ็ด
เลย นะฮะ นี่เป็นลายล้อของเขาเลยขอบ สิบเจ็ดมาพร้อมกับชุดเบรกหก
ครับผม
pot
อ่าเนี่ยเบรกจอนอ่ะข้างนี้ไม่เห็นนะข้างนั้นจะเห็นอ่า
Brembo หก pot นี่ มีประทับตาจอนอย่างดีนะฮะเบรกใหญ่เบ้อเริ่มเทิม
ใช่ครับ ยางก็สองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ดก็เป็นไซส์มาตรฐานเป็นไซส์ที่ไม่ได้ราคาแพงเป็นราคาปกติละ
ใช่ ใช่ ฮะคันนี้เนี่ยใส่ยางมิชลินไพเมซี่มาปีสองพันยี่สิบสอง
นะครับ ครับ
แนะนำเจ้าของรถที่ซื้อไปนะครับเปลี่ยนยางก่อนเลยอันดับ
ครับ
แรก
Pilot Sport ครับ <laughs>
ซื้อคุณขับรถระดับสองร้อยแปดสิบสองแรงม้าเนี่ยนะฮะกระท้อขนาดนี้นะใส่ยางดีๆหน่อย
ครับ เปลี่ยนเถอะครับ
<laughs> ใส่ยางแบบเกรด racing หน่อย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นสเกิร์ตข้างจอนนะฮะ
นะฮะ อ่า แล้วสติ๊กเกอร์ลาย จี พี
อ่า
นะฮะแล้วก็นี่ด้านบนเนี่ยพอเป็นเกรด จี พี
ครับ
จะไม่มีซันรูฟ
ใช่เพราะว่ารถพวกนี้เขาต้องการให้ตัวถังเนี่ยบิดตัวได้น้อยที่สุด
ใช่
เพื่อความแข็งแรงของรถ
ใช่แล้ว
อ่าครับผม
ไม่มีซันรูฟนะฮะ
ใช่ครับ
ก็จะแข็งแรงเป็นพิเศษ
ใช
นะครับ
่
นี่ล้อหลังก็เป็นเบรก pot เดียวนะ
อ่า
แต่ว่าอันใหญ่
ทำสีก็สีแดงเนี้ยไม่ได้ทำนะสีแดงเนี้ยมาจากโรงงาน
ไซส์ใหญ่ ของจอนเลย
ใช่ครับก็มาคู่กันนะครับ
นะฮะ มาด้านท้ายครับ
หางหางครับ
หางหลังสวยมาก
หางนี่คือหางจอนต้องเป็นจอนแล้วก็เป็น จี พี ด้วยนะ
อ่า
ถึงจะได้หางนี้
เป็นหางของ John Cooper Works แล้วก็เป็นของรุ่น จี พี โดยเฉพาะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเป็นคุณสเมิร์ฟจะเป็นหางยกขึ้นมา
ใช่ใช่
นะฮะซึ่งจะเป็นอีกทรงหนึ่งแต่อันนี้ก็สวยไปอีกแบบ
ใช่ครับ โหวันนี้มันมันก็จะแบบเข้ามาปุ๊บคาร์บอนบางๆรีดลม
แล้วเป็นคาร์บอนด้วย สวยสวย นี่ไฟท้ายเหมือนเหมือนกันทุกอย่าง
อ่า
แล้วก็สัญลักษณ์จี
แบต
พี
จี พี อ่า
นี่นะฮะคนที่รู้จักสัญลักษณ์นี้ขับมาเจอท้ายรถคุณ
ครับ
เขาจะไม่กล้าดูดตูดเสียหมาแน่นอนดูดตูดรถคันนี้
ผมว่าหายเป็นทุ่ง
<laughs> โดนเป็นทุ่งแน่นอน
แล้วก็ตัวนี้ครับกันชนท้ายเนี่ยก็จะยังเหมือนคุณสเมิร์ฟเนาะก็ยังเป็น John Cooper Works
ฮะ
แต่ว่าพอเป็น จี พี ปุ๊บมันก็มีแบบชุด diffuser มีท่อมีอะไรออกมาของเขานะครับ
อ่า นี่นี่นี่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นชุดเสริม จี พี นะฮะแต่ว่าเจ้าของมีมีไปเปลี่ยนท่อซิ่งมา
อ่า อ่า
ซึ่งเรายังสืบไม่เจอว่าท่อซิ่งยี่ห้ออะไร
ใช่ใช่ยังยังสืบไม่เจอ
นะฮะก็ก็มีละลายเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากความแรงจัด
อ่า ท่อมันร้อนท่อมันร้อนส่วน
แรงจัด ละลายเล็กน้อย
ส่วนอันเนี้ยก็จะบิดแบชติดแบชมาเลย John Cooper Works
อ่า ของแท้
ตัวเนี้ยไม่เกี่ยวกับรถตัวเนี้ยเจ้าของเดิมน่าจะเล่นกีฬาเล่นไตรเป็น
อ๋อนี่เป็นสัญลักษณ์อะไรครับ
เป็นแบชของไอรอนแมน
อ๋อ
ที่เขาว่ายน้ำกันแบบเป็นโลโลปั่นกันแบบเป็นหลักร้อยโลแล้วว่าแล้วก็วิ่งต่ออีกหนึ่งมาราธอน
อ๋อ นี่
อ่าเนี้ยก็เจ้าของเดิมน่าจบไอรอนแมนมาก็เลยติดไว้
นี่ครับ อ่ะมาดูด้านในมาดูด้านในรถคันนี้นะครับ
เนี่ย trim ยังสวยนะฮะแผงยังแน่นแน่นแน่นเลยนะ
นี่ แผงยังแน่นอยู่
แน่นเลย
อุ้ยดีกว่าคุณสเมิร์ฟเยอะ
อ่าเบาะเนี่ยเป็น Recaro
<laughs> รุ่นพิเศษ
อ่ารุ่นพิเศษนะครับตรงกลางเป็น
ตัวนี้
Alcantara
เป็นเบาะ จี พี ซึ่งผลิตโดย Recaro นะครับทำให้เป็นพิเศษเลย
ครับผม เป็น Limited Edition นะครับ
ใช่เกียร์ธรรมดานะครับมองเข้าไปด้านใน
อ่าแล้วก็เกจเนี่ยจะมีพวกแบบวัด boost อะไรพวกนี้นะฮะ
ฮะ
อ่า
อ๋อมีมีเกจเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกวัดบูธด้านหลังรถคันนี้เป็นรถสองประตูสองที่นั่ง
ใช่ แล้วก็นั่งได้สองคนด้วย
สองที่นั่งแท้ๆ
ใช่
เพราะว่าด้านหลังไม่มีเบาะครับ
อย่าว่าแต่ dog seat เลยครับ cat cat seat ยังไม่ได้เลยครับอันเนี้ย
เบาะ ไม่มีให้ แล้วมีบาร์หลังด้วยมีค้ำหลังอย่างนี้เลยคือเน้นความแข็งแรงเลย
ผมว่านั่งได้คือต้องนั่งเกาะบาร์แล้วห้อยขาลงไป
นั่งแบบ
จะทรมานเกินไปหน่อย
นั่งเป็นมวยทะเลเลย
ใช่ใช่นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวซิ่งเต็มรูปแบบเหมาะสำหรับคนที่หารถแบบ
เออ
Sunday Drive
ใช่ใช่
เอาไปลง track กับเพื่อน
ใช่
อันนี้คือ
หรือคนที่สะสมมินิมา
อ่า
คุณมีมินิหลายๆรุ่นมี John Cooper Works แล้วถ้ายังไม่มี จี พี
ครับ
คันนี้ก็น่าสน
ตัวเลขสวยนะครับ หกเก้าหก
อ่า
นี่คือเลขหา มีทั้งหกทั้งเก้าอ่าเลข
อ่าหกเก้าหกเลข number สวยด้วย
อ่าเลขหก เลขค้าขาย เลขเก้า เลขมงคลนะฮะ อ่าสายมูก็มา
ราคารถก็ถือว่าไม่แพงนะ ราคารถก็ถือว่าไม่แพง
โอ้จากค่าตัวเขาวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย
ฮะเหลือล้านสี่
ถูก ถูกกว่าญี่ปุ่น B segment นะ
ใช่เลขไมล์เนี่ยวิ่งอยู่
อ่า
แปดหมื่น กิโล
มาถึงผมเนี่ยประมาณเมื่อกี้เห็นอยู่ แปดหมื่นหนึ่ง X X X
ถือว่าสภาพเครื่องยังสดอยู่สภาพรถยังสดอยู่
รถ สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปี
ปีหน้าขึ้นปีที่ สิบสองวิ่งแปดหมื่น
ครับผม
โลแปลว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมาก
สดสดเลย
ปีละประมาณ เจ็ดพัน กว่าโลอ่ะ
อ่า
อ่า ประมาณ เจ็ดพัน กว่าโลอ่ะ
ใครสนใจติดต่อน้องศิลป์จากคายดิครับ
ครับผม สินค้าดิครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง โทรได้ตลอดนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับดูสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าสองร้อยแปดสิบสองตัวยังอยู่ครบอยู่หรือเปล่า
อ่า ได้ครับ
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
เรามาลองขับ มินิ อาร์ ห้าหก John Cooper Works จี พี ทู
<laughs> ชื่อยาวมาก
โอ้
ชื่อยาวมากนะฮะ
ยาวเฟื้อยเลย
นี่ครั้งแรกในชีวิตผมนะที่ได้ขับมินิแล้วเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่า
โอ้โหคุณผู้ชมมันดูระทึกใจมากกว่าปกติ
อ่า
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยเรามีคุณสเมิร์ฟเนี่ยนะฮะคุณสเมิร์ฟว่าเป็นรถเกียร์ออโต้ที่กระฉับกระเฉงว่องไวแล้วนะ
ครับ ครับ
อันนี้เกียร์ธรรมดาเนี่ยยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โห เนียนกริบ
ว่องไวกว่าเดิมอีกโอ้โหดูฟังเสียงครับโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โห
โอ้โหเรียกเป็นมา
torque ห้าร้อยยี่สิบแปดนิวตันเมตรของเขาเนี่ย
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ดุดันไม่เกรงใจใคร
นะฮะ
ตัวนิดเดียว
<laughs> ตัวนี้เดียว
โอ้โห สองร้อยแปดสิบสองแรงม้ากับ torque ห้าร้อย
เฮ้ยแต่ขับง่ายนะแต่ขับง่ายนะคือเป็นรถคือเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่คลัตช์นิ่มมาก
ใช่ครับ คือ
คลัตช์นิ่มเกียร์เข้าง่าย
character อย่างนี้ครับพี่ ถ้าเป็นรถที่แรงจากโรงงานเนี่ย
เบาสบาย
การ handling หรือการ control รถเนี่ยมันจะง่าย
ใช่
เพราะว่ามัน set up มาจาก default มาจากโรงงาน
ใช่
อ่า อย่างไอ้รถที่เราแต่งกันโมขึ้นไปให้แบบสี่ห้าร้อยม้า
อ่า
อันเนี้ยการการ set up อ่ะมันต้องหาจูน tuner ที่แบบทำให้มันนิ่งได้ในระดับที่ว่าเราต้องใส่ทรัพยากรเงินลงไปเยอะมาก
ใช่ ใช่
นะครับ แต่คันเนี้ยล้านสี่เก้าพร้อมซิ่งเข้า
<laughs>
track ได้เลย
มาตรฐานโรงงาน
มาตรฐานโรงงาน
นะฮะ
นะฮะ
โอ้
เอ๊ะท่อเสียงลั่นๆเงี้ยผมคิดถึงท่อยี่ห้อไอเซนแมนเลยพี่
ใช่ไหมเสียงคล้ายๆนะ
นะ ท่อมันเสียงมัน
ใช่คือท่อมินิ
character นะ
ท่อมินิส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อยี่ห้อทางยุโรปอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับพวก บี เอ็ม นะ
ก็ถ้าไม่โดน Akrapovic ก็โดนแบบไอเซนแมนอะไรเงี้ย
อ่า อารมณ์ทำนองนี้
อ่าไอเซนแมน
นะฮะ รีมุทอะไรเงี้ยว่ากันไป
อ่า สมัยเราเล่น บี เอ็ม ก็น้องอะไรน้องละมุด
<laughs> น้องละมุด
น้องไอศาสตร์แมน
ท่อ ท่อละมุด <laughs> โอ้
เออ
ขับดีครับ เป็นรถที่ขับดีมากๆ
อ่ะ
เรียกว่าคล่องแคล่วว่องไว
อืม
คือตอนแรกแอบคิดว่า เอ๊ะรถคันนี้มันน่าจะแข็งๆแบบว่าเอาไว้ track อย่างเดียว
อ่า ครับ
ผมปรากฏผมว่ามัน firm กว่าคุณสเมิร์ฟนิดเดียวเองนะ
มันมัน firm แต่มันไม่ไม่กระแทกนะ
อ่า มันไม่กระแทก
มันไม่กระแทกนะครับ
เออ เฮ้ย คันนี้แบบใช้ได้เลยขับ
อาจจะ
daily ได้
อาจจะเป็นความสดใหม่ของการที่รถเนี่ยมัน
ฮะ
run มาแค่แปดมือช่วงลงช่วงล่างซึ่งจริงๆจะบอกว่าล็อตเนี้ยมันเป็น
เออ
เอ็ม เอส ไอ สิบปีเนาะอันเนี้ยมันเพิ่งหมด
ฮะ
เอ็ม เอส ไอ ไปได้แค่ปีเดียวเองนะครับ
เออ เพิ่งหมดเลยนะ มันมาดเลย
ใช่ครับเพราะรถปีสิบสามหมดยี่สิบสามปีนี้ยี่สิบสี่
ใช่
อ่า
แล้วรถคันนี้ก็อยู่ในเต็นท์ของเพื่อนผม ซึ่งเขารับรถคันนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว
ครับ
แสดงว่ามันหมด เอ็ม เอส ไอ เจ้าของเขาขายเลย
ใช่ใช่ก็น่าจะแบบน่าจะแบบเคลียร์ issue เคลียร์เสร็จปุ๊บ
เนาะ เอาออกเลย อ่า
โยนออกเลยจากตัวเลย
ก็ ก็ใช้งานจนแบบว่าอิ่มหนำสำราญแล้ว ก็ปล่อยออกไป
โอ้
ให้คนอื่นเชยชมต่อ
ก็น่าจะเป็นแปดหมื่นโลที่น่าประทับใจ
นะฮะ ใช่ แปดหมื่นโลที่สนุกสนานแน่นอน
ใช่
นะฮะ ดีเลย
อยากสนุกสนานก็เชิญมารับน้องไปดูแลได้ต่อ
นะฮะ ราคาถือว่าไม่แพงนะ ล้านสี่เก้า
ใช่ ก่อนที่คนข้างๆผมก็จะหวั่นไหวงอกสเมิร์ฟสองขึ้นมานะครับผมบอกเลย
ฮะ นี่ นี่ผมกำลังสงสัยตัวเองอยู่นี่ เรากำลังป้ายยาตัวเองอยู่ใช่ไหมฮะ
นั่นสิครับเนี่ยเนี่ยเขาเหยียบไปนี่เขาก็เหมือนเอาเอาป้ายเอาเอาไม้ป้ายยาตัวเองเลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห คุณผู้ชม
โอ
มัน้แรงกว่าคุณเสมอผมประมาณห้าเท่า
โอ้
โอ้ สุดยอดจริงๆโอ้ย
โอ้ จริง
เราอาศัยเนินขึ้นทางด่วน
ครับ
ที่เป็นช่วงสปรินต์เล็กๆนะฮะคือ
ใช่ครับใช่
คืออันนี้ต้องบอกว่าเรา เราไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ครับ
นะฮะ เราก็
ไม่ไม่เกินแน่นอนครับผม
เราก็สปรินต์เกียร์สองเกียร์เนาะ
ใช
ให้ดูว่าแบบว่า
่
character มันเป็นยังไง
ก็ออกหนึ่งปุ๊บสับสองปื๊ดลากไปสามปื๊ดจบละ
อ่าสบาย
ไม่เกินความเร็วที่กฎหมายกำหนด
สบายสบาย
นะครับ ใช
นะฮะอู่แล้วข้างในนี่มันดูทันสมัยกว่า
่
อาร์ ห้าหก เยอะนะ
มันใหม่นะเนี่ย
เพราะมันคือรถปี สองพันสิบสาม สิน
ใช่แล้วมันมีหนังแล้วมัน trim ด้ายแดงมีแบต
เออเนี่ย
จี พี โอ้โห
เฮ้ยคอนโซลนี้มันหนังคือเดินได้อ่ะ
อี อีแบต จี พี นี่โคตรศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ได้จอกลางนี่โคตรล้ำอ่ะ
อ่าอัน
อู้มันล้ำกว่า อาร์ ห้าหก ผมเยอะ
อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนคุณเสมอคุณเสมอมันจะเป็นจอเป็นจอแบบว่าอิน
อนาล็อก
infotainment มันจะเป็นจอจอแสดงผลอันเนี้ยเป็นเข็มอ่าซึ่งจริงแล้วในรถแข่งใน
ใช่ ใช่
race car เงี้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละดูอนาล็อกดิบๆเถื่อนๆอ่า
ฮะ ใช่ นะฮะ
ซึ่งมันเข้ากันนะอ่า
นี่ แล้วตัวนี้เป็นรถนำเข้าไง
ครับ
นะ เรือนไมล์เป็นไมล์
ไม่ไม่อ่าเป็นไมล์ต่อชั่วโมง
<laughs> ฮะ เหยียบแทบตายยังไงก็ไม่เกินหกสิบ
<laughs>
หกสิบไมล์ต่อชั่วโมง
ใช่
เออโอ้ยเสียงท่อนี่กำลังดีนะกำลังเล้าๆคือแบบไม่ได้ดังโคมคามหนวกหู
ใช่ครับ
นะฮะโอ้ตัวรถ firm มากครับ ขับดีมาก
อยากให้มาชมกันแล้วผ้าหลังโครงผ้าหลังคานี่คือสะอาดรถเอี่ยมแบบ
ตึงโป๊ะ ไม่เอี่ยม
โอ้โห
จะมีแค่สติกเกอร์ จี พี ด้านหน้าที่มันซีด
ซีดไปหน่อยเดียว
แค่นั้นเลยครับรถน่าจะจอดแบบว่าลงรถ
ครับ
คือดูแล้วรถคันนี้ไม่น่าจอดตากแดดนะ
จริงๆอ่ะ
รถคันนี้น่าจะจอดลงรถแล้วตอนเช้าอ่ะ แสงเช้าอ่ะ
อ่า
แดดเลียนด้านหน้าลงมา
จริงๆผมจะบอกว่าในอีกมุมหนึ่งอ่ะที่สติกเกอร์ซีดอ่ะ
ผมว่านะ ฮะ ฮะ
รถสิบเอ็ดปีต่อให้จอดในร่มแต่คุณเอาออกมาใช้สิบเอ็ดปียังไงมันก็ซีดแปลว่า
มันก็โดนไง
แปลว่าฝากระโปรงเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะสีเดิมเดี๋ยวผมวัดซ้ำให้อีกทีหนึ่งอ่ามันจริงๆการซีดไม่ใช่เรื่องผิดการซีดมันเป็นการบ่งบอกบางอย่างว่าชิ้นนี้ยังไม่ทำสีจ้า
อ่า เออใช่ใช่
อ่า
มันมันยืนยันว่าเดิมแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันมันมีทุกทุกเรื่องทุกเรื่องของรถมือสองครับ
เออ เออ
ทุกสิ่งที่มันอยู่บนรถอ่ะ
จริงจริงจริง
มันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่เขาผ่านมานะ
อ่า
อ่าถ้าใหม่ทั้งคันก็อาจจะดูอีกมุมนึงว่าอ๋อเจ้าของนี่คือแบบยอมทุ่มเงินหลักหมื่นเพื่อเบิกติ๊กเกอร์เปลี่ยนใหม่
ใช่
อ่ามันก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
โอ้โห ทุกอย่างในรถ firm หมด ช่วงล่งช่วงล่าง firm
อ่า
พวงมาลัย firm เครื่องเกียร์ firm สุดๆ ผมว่าคันนี้นี่คือสภาพดีมากๆนะฮะ
ขอบคุณนะครับอ่าไปครับ ไปเลยครับ
สภาพดีมากๆเลย
ใช่แล้วพวกจริงๆแล้วอ่ะพอยุโรปอ่ะมันก็จะมีพวกแบบชิ้นพลาสติกที่มันเป็นโดนบังคับตาม อี ยู อ่ะให้มันเป็นแบบพลาสติกรีไซเคิลนะ
ฮะ
คันคันเนี้ยพลาสติกหรือไอตัวเนี่ยประตูเนี่ยยังอยู่ยังแน่นยังแน่นไม่มีการหักในไม่มีอะไรเลยแล้วก็พวกสีสันความสวยงามเนี่ยยังอยู่แบบเรียกว่าผมว่ารถล่มจอดล่มตลอด
ใช่ ใช่
ถ้าอยู่ในสภาพนี้ได้เนี่ย
ภายในเนี่ยโห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ใช่
คันนี้ภายในแล้วเบาะดีมากครับ เบาะ Recaro ทำมาพิเศษ เบาะนี้สุดยอด ผมจะบอกเลยนั่งดีมาก
คือ Recaro เนี่ยมันได้เรื่องของสรีระด้วยเขาออกแบบมาปุ๊บเนี่ยขับไม่ปวดหลังเบาะตรงมันจะมีความดันแบบ
ครับ
lumbar ข้างหลังเนี่ยไม่ให้จมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ นี่นี่แล้วเวลาเราเจอร่องถนนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขับให้ดูนะครับเดี๋ยวขับเจอร่องถนนให้ดูนะครับ
อ่า
คุณดูช่วงล่างครับ เป็นไงฮะ
อ่าฟรึบฟรึบ
จึ๊บเดียวหยุด
อ่า
โอ้โห โช้คดีมากอ่ะ คันนี้ไม่รู้เปลี่ยนโช้คไหมยังนะ แต่คือดีมากอ่ะ
แต่ผมว่า setup โรงงานเขาค่อนข้างดีนะพี่
ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น setup ของ จี พี เลย
น่าจะเป็น setup โรงงานใช่
คือมันหนึบมากแล้วรถตรงมากอ่ะ ดูดิ ตรงมาก โอ้โห สุดยอด อือหือ ทุกอย่างทำมาดีเป๊ะข้างในดำสวย
นะ แล้วก็อยู่อยู่ในสภาพที่แบบโอ้โห
ดำเข้มเลย
ไม่รู้จะไปติเขาตรงไหนเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่ไม่มีที่ติ
ไม่รู้จะไปติเขาตรงไหนเลย
แล้วราคาเขาหย่อนลงมาเยอะๆจากตอนแรกเนี่ย
ครับ
เพื่อนผมเนี่ยเขาตั้งไว้ล้านเจ็ดเก้า
อ่า
แล้วพอผ่านมาหลายเดือนมันไม่ออก
ครับ
เนื่องจากมันยังไม่เจอเนื้อคู่
ครับ
เขาก็ลงมาล้านหกเก้า ผ่านมาอีกสองสามเดือนไม่ลงอีกไม่ออกอีกก็ล้านห้าเก้า
อ่า ห้าเก้านะครับ
จนก่อนมาขายเนี่ยเขาตัดใจว่าเอาเขาลงไปอีก step หนึ่ง
อ่ะ
เหลือล้านสี่เก้า
อันนี้คือสุดแบบว่าเรียกว่าเลียทุนแล้วล่ะ
อ่า
<laughs> เรียกว่าเลียทุนแล้วล่ะ
คืออันนี้คือก้ำกลืนฝืนขายละเพราะว่าอยากจะเอาเงินสดออกไปทำอย่างอื่นละ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยคือราคามันดีมากนะจุดจุดนี้ละ
ใช่ใช่
ราคามันมาอยู่ในจุดที่มันดีมากๆละ
เรียกว่า
ใคร ใครที่แบบว่าชื่นชอบมินิอ่ะ แล้วอยากได้มินิไว้สักคันหนึ่งไว้ขับเล่นนะฮะมันเป็นรถที่ขับสนุกจริงๆอ่ะคุณต้องมาดูคันนี้แล้วต้องมาลอง
ครับ อ่า
นะฮะต้องมาลองขับต้องมาจับดูต้องมาดูเนื้อผ้ามาดูรถทุกทุกทั้งคัน
ครับ
นะฮะแล้วคุณจะรู้เลยว่าล้านสี่เก้าไม่แพง
อ่ากับ
ไม่แพงเลย
กับรถยุโรปที่มี character เป็นของตัวเองแล้วก็เป็นอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของรุ่นของโมเดล
เออ ถูก แล้วคุณขับมาเนี่ยคือถ้าคนรู้จักรุ่นนี้นะเขารู้ว่าคุณขับ จี พี สอง นะ
อ่า
คุณน่ะโคตรหล่อ
โอ้โห
คุณน่ะหล่อเลยคือคือแบบมินิจอดสิบคันคุณหล่อสุดอ่ะ
ใช่
คุณหล่อสุดคุณจะหล่อน้อยกว่า จี พี สาม แค่นั้นเอง
อ่า
แต่ขอโทษ จี พี สาม มีเยอะกว่าคันนี้นะครับ
อ่า
อ่าจี
อ่าอ่าอ่า
พีสอง กับ จี พี หนึ่ง เนี่ย
ครับ
อาจจะหล่อกว่าเล็กน้อยตรงความคลาสสิกครับตรงความเก๋าใช่ไหม
ใช่ แล้วผมจะบอกว่า อาร์ ห้าสิบหก เนี่ยเป็นมินิตัวสุดท้ายที่ไซส์รถมินิจริง
อ่า เป็นขนาดที่ compact ที่สุดและขับดีที่สุด
ๆครับ
เพราะ อาร์ ห้าสาม ตัวถังมันเล็กกว่านี้ก็จริง
ครับ
แต่มันขับไม่ performance เท่านี้
ใช่ใช่
อันนี้คือ performance ดีมาก
เป็นเรียกว่าเป็นมินิโมเดลที่
ๆใช่
ไซส์มินิจริงๆที่ดีที่สุด
ใช่
the best of the best ของของตัวโมเดลที่มันเป็นคันเล็กเลยเพราะว่า
ใช่
พอคุณไต่ขึ้นไปเจอ เอฟ ห้าสิบหก แล้วอะเอฟ
โอ้โห
ห้าสิบหก เนี่ยตัวมันจะค่อนข้างใหญ่ละ
ไม่ใช่ละ
อ่ามันจะน้องๆซีวิกละ
นะฮะ มันจะไม่ใช่แล้วอ่ะ
มันจะแบบ อืม
ความรู้สึกมันจะไม่ใช่มินิแล้วอ่ะ
แบบฐานล้อระยะช่วงล้อคือมันกว้างไปหมดแล้วมินิมันจะเป็นมินิที่ใหญ่ขึ้นละ
ใช่ไหมฮะ อ่า ถ้าขับเอาปราดเปรียวว่องไว
ครับ
body นี้แหละคือ body ที่สุดแล้วแล้วอันนี้คือตัวที่ดีที่สุดของ
ใช่ครับ
body นี้
ใช่ครับมันคือ Go Kart Feeling
อ่าเพราะฉะนั้นโทรหาน้องศิลป์นะครับ
ครับผมศูนย์
ฮะ
เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง โทรได้ตลอดเลยครับ
ครับผม กับ มินิ อาร์ ห้าหก John Cooper Works จี
John Cooper Works จีพี
พีทู
ท
แท้แท้ปี
ู
สองพันสิบสาม เกียร์ธรรมดา หก สปีด
อ่า เพจ number หกเก้าหก
หกเก้าหก
อ่า
สองร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ห้าร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตร
โอ้โห
อย่างโหด อย่างเก๋า
อ่า
อย่างหล่อ
น้องยังรอเนื้อคู่
รออะไรรีบมาซื้อเร็ว
ใช่ อ่า
<laughs> ถ้าไม่ซื้ออยู่นานๆ เดี๋ยว
เดี๋ยวข้างๆผมเนี่ยแหละจะหวั่นไหว บ้าจริง
อย่าเลย เจ้าของบ่อน้ำมันคุณก็เขาก็อาจจะเปิดคลิปนี้ดูอยู่
เออ
เขาอาจจะยกหูโทรศัพท์กลิ้งหาคุณแล้วก็คนอื่นก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ต้องมาดูแล้ว สิ้นเรื่องไป
<laughs> ผมว่า
ท่านสุลต่านเราอาจจะดูอยู่ก็ได้
โอ้ เจ็ดสิบสี่คอลเลกชันฮะ ที่จอดเต็มแล้วนะฮะ พอก่อนนะฮะ
อาลาไปก่อนนะครับ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับ
ับ
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ